เขาลดเหลือสิบอ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
อืมเขาบอกว่า
เขาไปคุยกับคุณออฟอยู่
พื้นที่มันน้อย
เขาจะได้ไม่ต่อรองขาย
อุ๊ย ตกใจหมด อึ๊บ
จ๋าพี่วุฒิ
อันนี้เรากำลังจัดเตรียมตัวอย่างให้ลูกค้า สถาปนิกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มขอเช็คก่อนว่า สีเนี้ย
อ๋อได้เป็นระแนงหรือเป็นแผ่นเรียบคะพี่วุฒิ
ตัวคลาสสิกเนี่ยที่ลูกค้าต้องการแบบนะคะ ว่ามี
ได้เลยให้เอิงเอาเข้าไปหรือให้เอิงส่ง
มีกี่สีนะคะ เอ
เอิงอยู่รามอินทราสิบสี่แยกสองตรงระยะมาศอะค่ะ
อ๋อ โอเค จะเป็น
<laughs>
เหมือนจะไม่ครบ
ให้เอิงส่งเป็นแฟกซ์ไปไหมส่งไปรษณีย์ไปให้อ่ะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
ก็ น่าจะวันเดียวถึงก็พี่วุฒิส่งที่อยู่มาให้เอิงก็ได้ค่ะก็เดี๋ยวเอิงส่งผนังไปให้
Light Maple อ๋อ Light Beech
ทั้งแผ่นเรียบทั้งสอดร่องเนาะเอาสีแบบมูจิมูจิหน่อย
Light Beech โอเค Walnut Wood
เออต้องดูสีว่า
Ash Walnut Honey Oak โอเค
ว่า ว่า
Light Beech
มันมีอยู่ในสต็อกไหมจริงๆมันก็จะประมาณสี่ถึงห้าวันนะคะแต่ถ้ามันมี
Light Beech
ก็คือพร้อมส่งอยู่พร้อมส่งเพราะว่าเขาเพิ่งเอาเข้ามาอยู่
Natural Beech Walnut Wood Walnut Wood แล้วก็ Ash Walnut Ash Walnut
ได้ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวหนูส่งให้
แล้วก็ตัว Honey Oak อ่า โอเคมะฮอกกานี
ได้ค่ะได้ค่ะเอิงฝากส่งที่อยู่มาให้เอิงหน่อยนะ
อันนี้ก็จะเป็น
ได้เลยค่ะพี่วูด
รุ่นคลาสสิก
จ้าจ้า
อ่า Light Beech Light Beech อือฮึ Light Beech Natural Beech Natural Oak
นี่เขาจำพี่ได้เหรอเขาน่ารัก มากเลยนะนี่พี่ไม่ได้ไปขายงานให้เอิร์ธเลยนะไม่ได้ไปขายงานเลยนะ
Natural Oak Walnut Wood
พี่วุฒิอะอารยะอะ
Walnut Wood แล้วก็ Ash Walnut โอเค
วันนั้นไปเจอในบ้านและสวนอ้าวเอิงมาออกบูธเหรอ
เรียบร้อยแล้ว อืม อุ้ยตายร่วง
อ๋อใช่
อันนี้เป็นรอยตัดกระเบื้องนะคะเพื่อนๆ โอเค
เอิงบอกว่ารู้จักเฉย
แล้วก็ จะจัดของให้ลูกค้าประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็น Craftsman Craftsman น่ะมี Light Lime Oak White Light Oak Lime Oak Gray Natural Pine อุ๊ย Natural Pine Latte Oak ลำ Oak Natural Golden Oak โอเค Oak อันนี้ติ๊กเกอร์หลุดอีกแล้ว
แจ้งส่งยังไง location ไป
เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะแป๊บนึง
โอเควอลนัท natural oak Natural pine